รวมทั้งเหตุการณ์ที่บีบหัวใจคุณพ่อเหลือเกิน คุณพ่อหนึ่งคือต้องดูแลตัวเองในการปกป้องลูกสองก็คือจะทำยังไงให้ลูกเนี่ยหลุดพ้นจากเหตุการณ์ในครั้งนี้กู้ภัยมาช่วย วิธีการคือเด็กน้อยค่ะยังเป็นทารกอยู่เลย อยู่บนหลังคาแบบนี้จะเอาลงมาอย่างไร ดูวิธีการกู้ภัยช่วยเหลือเด็กน้อยคนนี้ค่ะ
แล้วเอาลูกลงตะใส่ไว้ในตะกร้า
เร็ว
อุปกรณ์เนี่ยเอออุปกรณ์อย่างอื่นวะเอาลง ที่ไม่เกี่ยวไม่ต้องเอาขึ้นมา ระวังนะคุณพ่อระวังตกนะสีฟ้าเลยนะให้ให้น้องลงลงในตะกร้าให้เร็วที่สุด ยิ่งช้ายิ่งหนาว เข้มแข็งหน่อยคุณพ่อ ไม่ยืนนั่ง
ไม่เย็นไม่เย็น
ตรง โอเคพอ
พ่อนั่งเลย
เซ็ตเลยเซ็ตเซ็ตไปเลยเซ็ตไปเลยพ่อไม่ต้องไม่ต้องยุ่งถอยมาเจมลงลายให้ดีน้อง
สายมา
ลงลายดูรู้หลานให้อยู่ในตรงตรงนะตรงเลยนะ
มาอีกมาอีก
ขยับขยับให้ตรงลาย
เจม อ่า
นี่
โอเค
มันบีบหัวใจเหลือเกินแล้วดูคือหลังคามันสูงมากนะคะ
ครับ
เด็กเจ็ดเดือนกับคุณพ่อติดน้ำแล้วอยู่บนข้างบนนั้น
เข้มแข็งหน่อยคุณพ่อ
พี่ฝันดีฝันเด่นใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันใช้วิธีการก็คือว่าเอาตะกร้าผลไม้ผูกติดกับกระดานเปที่กู้ภัยใช้ในการช่วยเหลือคนบาดเจ็บแหละแล้วก็ดึงขึ้นไปหลังจากนั้นก็เอาตะกร้าไว้ข้างบนแล้วก็สไลด์ลงมา
ไม่ยืน
อืม
ซึ่งตรงนี้คุณพ่อในระหว่างที่นั่งมองคือแบบเหมือนจะเหมือนจะอยากจะลงมาด้วยแต่ทางฝันฝันดีฝันเด่นบอกอย่าอย่าลงมาอันตรายเนี่ยค่ะจังหวะที่น้องลงมาคุณพ่อก็ชะเง้อดูค่ะ
ครับ
ขยับขยับให้ พร้อมอ่า
เดี๋ยวรอรับหลานด้วยพี่ยังไม่ต้องบังอะไรขนาดเดี๋ยวรอรับหลานเลย เดี๋ยวพอลงมาใครที่พร้อมอ่ะ
อะไรพี่จะหมดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงมาทั้งตะกร้าก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามา
โอเค
เหมือนเล่นสไลเดอร์ถ้าเด็กๆก็คงจะสนุกแต่นี่เจ็ดเดือนนะคะ
ครับ
แล้วอยู่ในภาวะวิกฤตแบบนี้น้องปลอดภัยหลังจากนั้นก็ช่วยคุณพ่อลงมาได้สำเร็จค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็คงจะต้องตากฝนกันมาอยู่หลายวันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าน้องจะมีสุขภาพร่างกายยังไงตอนนี้ แต่ว่าถึงมือหมอแล้วนะครับ คือเช้าวันนี้หาดใหญ่ก็ยังคงวิกฤตนะครับ ในส่วนของร่วมกตัญญูก็ยังลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ โดยพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครร่วมกตัญญูเนี่ยลงพื้นที่ไปในชุมชนนะครับ ปรากฏว่ายังมีชาวบ้านติดค้างอยู่ตามพื้นที่สองข้างทางอยู่เต็มเลย หมู่หนึ่งควนลังหาดใหญ่สงขลานะครับ ระหว่างที่ร่วมกตัญญูเขาลำเลียงถุงยางชีพปรุงอาหารสุกน้ำดื่มรวมไปถึงนมเด็กด้วย ฝากกระแสน้ำเข้าไปที่ชุมชนคุรุสภาซอยหนึ่งแล้วก็สองในพื้นที่เนี่ยคือเขาบอกนะครับว่าไอ้ตรงที่มันลึกที่สุดนะน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าเมตรเลยระดับน้ำอ่ะระหว่างที่เรือของกู้ภัยขับไปก็มีผู้ประสบภัยที่โบกมือขออาหารบ้างโบกมือขอความช่วยเหลือบ้างพี่บินก็นำข้าวไปมอบให้ครับ
วันละ เมื่อ สี่วันแล้ว ได้กินข้าววันไหนอะครับ
ก็เมื่อวานค่ะ
เมื่อวาน
ค่ะ ได้มาสอง
ได้มาสองกล่อง จากร่วมกตัญญูนะโดยพี่บินนะครับ
โอ้แล้วมีความเสี่ยงนะครับสายไฟอยู่แบบนี้แต่ว่าต้องเข้าไปส่งให้เพราะมันมัน
ค่ะ เออ
อืม
เนี่ย
อ้อมไม่ได้เนาะ
หรือคนที่นั่งอยู่ขอบระเบียงก็ตามอะ
ค่ะ
พื้นที่ก็น้อยมากจริงๆค่ะ
ถึงแม้จะตัดไฟแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอันตรายนี่มันยังจะอยู่ตามจุดไหนมันจะมีกระแสไฟอยู่อีกหรือเปล่านะครับซึ่งบางคนก็แบตเตอรี่หมดก็ออกไปขอความช่วยเหลือไปอยู่บ้านเพื่อนข้างๆก่อนแล้วตรงชุมชนสายสองในหมู่ที่หนึ่งเนี่ยตรงนี้เนี่ยระดับน้ำก็สูงถึงหม้อแปลงอ่ะ
โอ้โฮ ชั้นสอง
ชั้นสองก็น้ำเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้อีกหน่อยนึงคือถ้าน้ำไม่ลดอาจจะต้องอพยพออกหรือว่าต้องอยู่บนหลังคาไปเลย
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ที่โรงพยาบาลเองหลายแห่งก็อยู่ในภาวะที่วิกฤตเหมือนกันนะคะ เมื่อวานน่ะมีการโต้ข้อมูลกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับเพจ Drama Addict เป็นการโต้ข้อมูลกันในออนไลน์ ตอนแรกอะเพจ Drama Addict เขาได้ข้อมูลค่ะ แล้วก็เขาโพสต์ลงไปว่าโรงพยาบาลหาดใหญ่ตอนนี้เนี่ยมีข้าวให้สำหรับคนไข้กินจนถึงแค่มื้อเย็นวันพรุ่งนี้ ไม่มีสำหรับเจ้าหน้าที่และญาติคนไข้ตั้งแต่เย็นนี้เป็นต้นไป เขาเขียนหัวเอาไว้นะคะว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ฝากมา คนก็แสดงความเป็นห่วงลงไปในคอมเมนต์กันเต็มไปหมดค่ะ แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งระบุว่ามีข่าวว่าคนไข้ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ตายร้อยศพไม่เป็นความจริงนะ
อืม
ที่เป็นความจริงคือ แปดสิบ ศพ ไม่ใช่คนไข้ แต่เป็นผู้เสียชีวิตที่พบได้ทั่วหาดใหญ่ แล้วก็พากันไปที่นั่น ต่อมาล่าสุดค่ะกระทรวงสาธารณสุขก็มาโพสต์โต้นะคะว่าข้อมูลที่ว่าโรงพยาบาลหาดใหญ่ไม่มีอาหารสำหรับผู้ป่วยและญาติไม่เป็นความจริง โรงพยาบาลหาดใหญ่ทำอาหารเองส่วนหนึ่ง และโรงพยาบาลสงขลาก็จัดส่งไปให้อีกมื้อละ หนึ่งพัน กล่องตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งมาโต้ค่ะบอกว่าที่มีข่าวว่ามีศพ
ครับ
แปดสิบ ศพในโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็ไม่เป็นความจริง
อา
เพจดราม่าแอดดิกเขาก็ไปคอมเมนต์นะคะว่าเขาได้ข้อมูลมาจากบุคลากรทางการแพทย์ที่นั่นนะที่ส่งมาหาเขาให้เขาช่วยแชร์ต่ออีกทีหนึ่งเมื่อวานนี้นักข่าวถามกับทางนายแพทย์ประพลดีชัยเศรษฐ์นะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาท่านก็บอกว่าเอาเรื่องไฟดับก่อน
อา
ท่านบอกว่าไอ้เรื่องเรื่องไฟดับเนี่ยคือโรงพยาบาลน่ะดับไฟดับกระแสไฟฟ้าของโรงพยาบาลทำให้ดูเหมือนว่าโรงพยาบาลมืดแต่โรงพยาบาลน่ะดับไฟกระแสหลักแล้วแก้ปัญหาด้วยการใช้เครื่องเอ่อเหมือนเครื่องปั่นไฟอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีไฟฟ้ามาดูแลประชาชนมาดูแลคนไข้ได้แต่สภาพของโรงพยาบาลตอนนี้ คือเหมือนกับติดเกาะโรงพยาบาลอยู่ในจุดที่สูงแต่พื้นที่รอบๆอ่ะน้ำท่วมหมดส่วนข่าวที่ว่ามีผู้เสียชีวิตตั้งแปดสิบคน
อืม
ท่านก็ชี้แจงนะคะว่าไม่ใช่มีแค่ประมาณสิบเคสเท่านั้นสื่อว่าเป็นจำนวนที่ปกติของโรงพยาบาลที่มีเคสผู้ป่วยอาการหนักเสียชีวิตอยู่แล้วการที่มีกระแสข่าวออกมาแบบนั้นคาดว่าน่าจะเป็นการสื่อสารที่คาดเคลื่อนมากกว่า
จริงนะครับก็คือโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยนะครับในช่วงน้ำท่วมเนี่ยน้ำขึ้นมารอบโรงพยาบาลเนี่ยสูงเกือบสองเมตรก็ทางการไฟฟ้าเนี่ยก็ได้ดับไฟนะครับตัดกระแสไฟฟ้าที่โรงพยาบาลแต่ว่าโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้แก้ไขปัญหาโดยการใช้เครื่องปั่นกระแสไฟฟ้าทำให้มีไฟ
อืม อืม
ใช้สำหรับการดูแลพี่น้องประชาชนได้ก็ถึงปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็มีกระแสไฟฟ้าใช้อยู่เป็นปกติครับเราก็เลย ตัดสินใจนะครับก็ส่งผู้ป่วยที่ใช้ท่อช่วยหายใจเนี่ยส่งมายังโรงพยาบาลใกล้นะครับสำหรับการเสียชีวิตของผู้ป่วยเนี่ยนะครับในโรงพยาบาลเนี่ยก็มีการเสียชีวิตอยู่เป็นปกติทุกวันสำหรับผู้ป่วยที่อาการหนักก็มีรายงานการเสียชีวิตของผู้ป่วยเป็นปกตินะครับก็ที่แจ้งมาก็อยู่ประมาณสักสิบราย
อืม อื
นะครับซึ่งเป็นภาวะปกติของโรงพยาบาลไม่ได้เสียชีวิตแปดสิบรายหรือร้อยรายตามที่เป็นข่าวนะครับ
ม แสดงว่าเป็นการสื่อสารคลาดเคลื่อนนิดนึง
ครับเป็นการคาดการณ์
แต่ล่าสุดค่ะมีผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าลัดดาวันดิฉันเข้าไปดูใน Facebook นี้แล้วนะคะเขาขึ้นข้อมูลว่าเขาเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลหาดใหญ่
ครับ
เขียนแคปชั่นเอาไว้แล้วก็ถ่ายรูปน่าจะเป็นด้านหน้าโรงพยาบาลเนี่ยที่น้ำท่วมสูงเลยแล้วก็เขียนเอาไว้ว่าตอนนี้โรงพยาบาลหาดใหญ่ไม่มีอาหารให้ยังชีพแล้วไม่มีน้ำไม่มีไฟ ตรงนี้เกือบหมื่นชีวิตต้องการความช่วยเหลือทั้งคนไข้ก็ไม่มีออกซิเจนใช้ญาติด้วยเจ้าหน้าที่ตอนนี้เริ่มล้ากันหมดกำลังวอนขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือหน่อย Facebook นี้ดิฉันเข้าไปดูแล้วนะคะเป็นเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลหาดใหญ่ไม่ต้องฝากเพจไหนแชร์โพสต์ออกมาเองเลยค่ะให้ทางกระทรวงได้รู้ว่าตอนนี้เขาเจอปัญหาอะไรบ้าง
ค่ะ อ่าทีนี้มาดูทางฝั่งของสมาพันธ์แพทย์โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปที่มีการพูดถึงเหตุการณ์นี้กันบ้างนะคะแต่ว่าเป็นการโพสต์เมื่อวานนี้ตอนบ่ายสองโมงห้าสิบนาทีบอกว่า กรณีที่มีการสั่งอพยพผู้ป่วยหนัก เก้าสิบ รายออกจากโรงพยาบาลหาดใหญ่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนื่องจากว่าระบบออกซิเจนใกล้หมดเปิดปฏิบัติการลำเลียงทางอากาศครั้งใหญ่ภาคใต้แสดงว่ามีการเคลื่อนย้ายในส่วนของผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลจริงเพราะว่าออกซิเจนใกล้จะหมดนี่คือเพจของสมาพันธ์แพทย์โรงพยาบาลศูนย์แล้วก็โรงพยาบาลทั่วไปทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าสรุปแล้วไฟกลับมาหรือยังแล้วที่ว่าเครื่องปั่นไฟมาใช้เนี่ย
ครับ
อืม
ใช้ได้หรือยังนะคะตอนช่วงห้าโมงเย็นผู้สื่อข่าวไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่นะคะปภ.
ท่านให้ข้อมูลบอกว่ายังไม่มีการยืนยันจากโรงพยาบาลว่ามีการต่อไฟฟ้าแล้วหรือไม่แต่ว่าก่อนหน้านี้มีการแจ้งมาที่ปภ.บอกว่าไม่มีไฟฟ้าแล้วก็มีผู้ป่วยวิกฤตหลายรายจำเป็นต้องย้ายไปที่มอ แต่ยังไม่สามารถดำเนินการย้ายได้นี่คือตอนช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะหลังจากนั้นเราไปคุยกับทางทีมปภ.ที่เขาเอาเครื่องปั่นไฟไป
อืม
ปรากฏว่าตอนช่วงห้าโมงเย็นเนี่ยยังไม่ถึงค่ะแล้วก็บอกว่ามีแผนดำเนินการก็คือจะมีการส่งต่อผู้ป่วยอย่างที่ว่าแต่ในเมื่อทางฝั่งของสาธารณสุขออกมายืนยันแล้วว่าเครื่องปั่นไฟใช้ได้แล้วนะคะก็น่าจะเป็นไปตามนั้นนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยวิกฤตบางส่วนที่มีการขนย้ายไปที่มอค่ะ
ครับ ตอนนี้ต้องการเฮลิคอปเตอร์จำนวนมากนะครับเนื่องจากว่าผู้ป่วยวิกฤตหลายคนเนี่ยต้องอพยพไป